สวัสดีครับ กลับมาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่า ช่วงนี้บุญบ้านเฮา บุญบั้งไฟ หลายหลายอยู่รอบบ้าน พากันจุดบั้งไฟ ขอฟ้าขอฝนเต็มอยู่ พี่น้องทางฝั่งลาวเป็นจั่งใดน้อ บุญบั้งไฟคือกันบ่ ก็ว่าสิเอ่ยถึงพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะมื้อนี้เนาะ เพราะว่ามื้อนี้มวยไทย7สีฉีกทุกความมัน มีนักมวยพี่น้องทางฝั่งลาวแหม ชกรองคู่เอกช่อง 7 พุ้นเด้ โอ้ย จะมันเป็นเก่ง เก่ง หมอนี่เก่ง เมืองลาวเกียรติธงยศ ลูกน้องท่านผู้ใหญ่ไก่เรนู จังซี่ สด พี่น้องฝั่งลาวก็ขอเป็นกำลังใจเด้อ เชียร์เพิ่นแหน่ ดำนาอยู่ก็ฟ้าวขึ้นมาเด้อ ดำนาอยู่ก็ฟ้าวขึ้นมาเชียร์มวย พี่น้องทางฝั่งลาวชกคู่เอก เอ้ย ชกรองคู่เอกช่อง 7 พุ้นเด้ จังซี่เด้อหมอนี่ เอ้า บ่เว้าหลายแล้ว สิพาไปเบิ่งเพิ่นจุดบั้งไฟคือกัน <laughs> เอ้า คู่แรก มวยไทย7สีฉีกทุกความมัน สี่คู่มื้อนี้ สี่คู่ เอาปากกามาวงไว้ทั้งสี่คู่ เดี๋ยวมันสิลืม คู่แรก กอเต่าเพชรสมนึก กับอำนวยเดช ศิษย์นายกหมวด ผมสิลองได้บัดนี้ สี่คู่อาทิตย์นี้ลองเบิดทุกตัวเลย เป็นรองเบิด ผมสิลองเบิดทุกตัว พอเช็คกระแส เช็คแสงแล้ว มวยตัวใดมันสิออกแสงมา เช็คเบิ่งแล้ว เอา ฟัง กอเต่าเพชรสมนึก อำนวยเดช ศิษย์นายกหมวด ลองไปที่อำนวยเดช ศิษย์นายกหมวด ลองไปครับ ลองไปเด้อ มันแพ้ก็ได้คือกันล่ะ แต่ว่ามันหังแพ้ยาก คู่ที่สอง พยัคฆ์ศักดิ์สตูลกับเพชรเอก ไผๆก็มองว่าพยัคฆ์สิเหนือกว่า ผมก็ให้ลองไปที่เพชรเอก ตัวที่สองเด้ คู่ที่สองแล้วเด้ คู่ที่หนึ่งเด้ อำนวยเดช อำนาจเดช คู่ที่หนึ่ง อำนาจเดช อำนาจเดช คู่สอง เพชรเอก คู่สาม คู่ไฮไลท์ของพี่น้องฝั่งลาวบ้านเฮา เมืองลาวเกียรติธงยศ ปกติก็เจ้าเมืองลบเนี่ยจะต่อยอยู่ประมาณ 118 19 20 บ่เกินนี้นะ 18 19 นี่ล่ะ บ่เกินนี้ มื้อนี้ปล่อยไปต่อย 121 ผมมองว่าเมืองลาวกำลังสด แล้วก็ได้ใหญ่ได้เวท สู้ดี ใจดี แพ้ยาก ลองไปครับ เป็นรองเท่าใดก็ต้องลอง เมืองลาวเกียรติธงยศ จั่งซี้ ลองไป ได้เวียด ได้ใหญ่ ชื่อสั้นเป็นรองหลายเข่ง แต่ว่าได้เวียด ได้ใหญ่ ได้สด ได้น่าเชื่อ การเงินเพิ่นเล่น ผู้ใหญ่ไก่เรนูเพิ่นเล่นหนักเด้ ผู้ใหญ่ไก่เรนู หัวหน้าคณะเกียรติธงยศนี่ จั่งซี้ เอา ลุยไป เมืองลาว ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องฝั่งลาวนำเด้อ เชียร์ซอยกัน อ่ะ คู่สี่คู่เอก เพชรสมาน ส.สมานการ์เมนต์ ผมว่าเป็นมวยขาลงแล้วเด้ ขาลง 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 เป็นต่อก็บ่ต้องไปต่อแล้ว เป็นรอง เป็นรองไป ปานเทพ บีเคเขาใหญ่ ปานเทพ ปานเทพ มวยทางเพิ่นฟังพี่หนุ่มน้อย ซ้อมเยี่ยม บ่เจ๋งบ่ปล่อย บ่ดีบ่มา หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ การันตีคุณภาพอยู่แล้ว ปานเทพ บีเคเขาใหญ่ ลองไป ลองไป แพ้ได้คือกัน แต่มันแพ้ยาก เอา ทวนเนาะ คู่ที่ 1 กอเต่า อำนาจเดช ลองไป อำนาจเดช พยัคฆ์เพชรเอก ลองไป เพชรเอก เมืองลบ เมืองลาว เมืองใดสิแน่ เมืองลบ เมืองลาว เมืองใดสิแน่ ผมให้ลองไป เมืองลาว ลองไป คู่เอก เพชรสมาน ปานเทพ ลองไป ปานเทพ บีเคเขาใหญ่ แพ้ยาก มวยสี่ตัวนี่แพ้ยากเบิด เล่นไป อ่ะ ก่อนอื่นก็สิขอฝากมวยพักยก แอดเข้าไป PK 118 บอกว่ามาจากมวยไทยแพ้ยาก มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ให้ ขอให้พี่ให้น้องสุขีสุขขัง ร่ำรวยเงินทอง เล่นมวยก็ฮู้จักออกตัว ออกตัวสุขขัง วัดดวงกับเข้าเมรุเผาเลย เอา โชคดีไผโชคไผหมานมัน ได้เงินได้ทอง เอาเงินมาซื้อข้าวปลูก ฝนกำลังตก เอา ส่วนผู้เว้าสิไปหาเบิ่งเพิ่นจูดบั้งไฟ เล่นบ่เป็นดอก แต่ว่าไปหาเบิ่งเพิ่นจูดบั้งไฟ ม่วนๆๆ เอ้า โชคดี โชคดีครับ